พี่น้องเขาก็ส้มเรียบร้อยละล้างทำความสะอาดตั้งหลายน้ำนี่ เดี๋ยว กรอบขึ้นมาให้เบิ่งเอา พูนะเอ้ย มีแต่เหนียวล้วนๆบัดเทื่อนี้หลายแฮงเอาไปซ่อนเอาแต่มองที่มันมีเหนียวเลย เอ้ย ผลประกอบการ เมนูเจ็บแอว <laughs> เสือจะได้กิน ปั่นรถไถคูโบต้าไถไป สบายดีพี่น้องเกี่ยวกับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวมา <coughs> เมนูเหนี่ยวเอ้ยใหม่แล้ว <laughs> ไว้ของแซ่บเนาะ หลายๆกว่าชุดนั้นอีกอันนี้นะ มีแต่เหนียวส่วนหลายเนาะอาหารยังมีอ่าปลายังมีกุ้งป่นอันนี้กุ้งน้อยเดียวนึง มีแต่เหนียวอันนี้ล้างทำความสะอาดซ้อมเรียบร้อยละ ซ้อมซ้อมแล้วซ้อมอีกล้างแล้วล้างอีกนะมันมีขี้ตุ่มนะพี่น้องเนาะ ก้อยเนาะเมนูนี้เอ็ดก้อยเออ เอาไปคั่วก็ได้บ่เป็นก้อยดิบได้เออบางคนว่าเอ็ดสุกๆเด้อเอาข้อยยังบ่ได้บอกว่าข้อยสิกินดิบแล้วข้อยก็บ่เคยกินดิบพร้อมเนาะเออเราก็ต้องคั่วก่อนคั่วแล้วก็จั่งเอามาก้อยพี่น้อง ก้อยคือก้อยอันปูก้อยปลาก้อยเนื้อก้อยอันนั้นอย่างอื่นนั่นแหละ มา มาคั่วก่อนเนี่ย คั่วคั่ว น้ำใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปปาดหลายแท้ แกงขนมไม่ส้มก็แซ่บอัน ก้อยก็ยากแกงขนมไม่ส้มก็ยากมีแต่แนวยาก ดูนี่ ฮะลึกผลงานผลประกอบการ หากินหมานคัก ลงน้ำนี่ หากินหมานเนาะทางน้ำนี่ คั่วให้แห้งเลยเด้อ อือหือหลายแห้งได้อบัดนี้ บ่ได้แบ่งไว้เนาะ ว่าส่งหลายแล้วมัน แบ่งไว้ก็ได้คั่วแล้วก็ได้ หลายแห้งพี่น้องเอ้ย แกงแค่นมไม่ส้ม คือสิแซ่บ เดี๋ยวให้เทื่อหน้าก่อน เทื่อนี้เอ็ดก้อยก่อนเนาะ โอ้ยหอมครับพี่น้องเอ้ย คือคั่วแมงคั่วหยังทั่วไปแหละหอมหอม นี่ได้แล้ว เอา ได้แล้ว มาพักไว้เดี๋ยวเราไปล้างผักเก็บผักเนาะบัดนี้ แล้วค่อยมาก้อย เออหอม โอ้ยเล็บดำหมด อ่ะพี่น้องบัดนี้ ก้อย หั่นหอมก่อน อ่ะพี่น้องหลังจากคั่วแล้วมัน มันมันพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อ่ะลงไปเลย โอ้ยตัวอีด มันให้ได้ตัวนี่ อืม พี่น้องใส่มะนาวหมดลงไป ปลาแดก แป้งนัว หมากเผ็ด อืม ใส่หลายบ่ได้เผ็ดอันนี้ เผ็ดคั่วเอง ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆ คั่วเอง อืม มันจั่งหอมคั่วเองนะพี่น้อง อ่ะ น้ำปลาจักหน่อย คน มนุษย์ <laughs> คนกับมนุษย์อันเดียวกันนะ คน มนุษย์ <laughs> อื้อหือ หลายแฮง กินหมดอยู่บ่ล่ะเธอ มาพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด เทบัดนี้ โอ้ย สุดยอดเลย อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อาหารกินง่าย แต่หายาก <laughs> บ่กินง่ายแต่ยาก กินง่ายแต่หายาก เมนูนี้ มาพี่น้อง แล้วล่ะ ก้อยเหนี่ยว ก้อยเหนี่ยว ใครเคยกินแน่ คอมเมนต์มา <laughs> บางคนก็ว่าตำบ่ <laughs> คั่วแล้วก็มาตำป่น แล้วแต่ เฮ็ดได้เบิดหั้นแหละ บ่มีหยังผิดดอก เฮ็ดได้เบิด อันนี้สะเพียวก็หาก็เคยก้อยได้ เห็นแต่เขาว่าก้อยก้อยก้อย แต่สะเพียวส่วนมากสะเพียวมักกินอ่อมไง อ่า มักกินอ่อม แต่มันก็แซ่บด้วยล่ะ อืม มัน อันนี้คั่วสุกแล้วเด้อ บางคนก็เบิ่งคลิปก็บ่เบิ่งฮอดในๆ อยากกินดิบว่าซั่นสิ โอ้ย ข้อยยังบ่ได้บอกว่าข้อยกินดิบอยู่ คั่วเรียบร้อยแล้ว บ่กล้ากินดิบดอก ที่จริงกินดิบก็กินได้ เขาก็กินกัน แต่สะเพียวบ่ได้กินดิบ คั่วเรียบร้อย โอ้ เหนียวหลายคัก มีแต่เหนียว อืม พอดีกับป่นกับลาบกับก้อย ผักหลายแฮง หย่อนออกให้มันแบบห่างๆ มันจะต้นใหญ่ มันใหญ่จักหน่อยที่คั้นส้ม มาพี่น้อง ใครเคยกินคอมเมนต์มา ใครบ่เคยก็ลองมาดูเมนูนี้แต่ก็หายาก หาซื้อตลาดบ่แม่นว่าสิมีเด้อนะพี่น้องเนาะ มีเงินก็บ่ได้ว่าสิได้กินง่ายๆ ถ้าไปหาซ่อนเอาก็หม้องมีมันก็มี หม้องบ่มีมันก็บ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิหาได้ทุกที่ทุกหม้อง มันบ่แม่น มาฝั่งลาวฝั่งไทยกินนำกันทุกผู้ทุกคนเลย สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี